เปลี่ยนสีห้องสวยใน 2 วัน ด้วยสี ซุปเปอร์ชิลด์ดูราคลีน มาอยู่กับหนึ่งในผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลจากกิจกรรม WHYTOA สำหรับห้องนี้ในส่วนของฝ้าเพดานและผนังห้อง ทาด้วยสีรองพื้น TOA Hydro Quick Primer หลังจากสีรองพื้นแห้งจึงทาสีฝ้าเพดานด้วยสี ซุปเปอร์ชิลด์ดูราคลีน Ceiling ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การทาสีผนังห้องที่ทางทีมงาน TOA Idea Color ได้ออกแบบให้ห้องออกมาในลุควินเทจที่มีการเล่นตัดขอบบัว เพื่อให้ผนังห้องดูมีมิติด้วยหลักการใช้สี 60 30 10 โดยพื้นที่ 60% ของผนังจะทาด้วยสีครีม TOA 7844 30% สำหรับผนังด้านล่างจะเป็นโทนสีเขียวเข้ม TOA 8375 อีก 10% ตัดขอบระหว่างสีด้วยสีเขียวอ่อน TOA 8410 ทาทั้งหมดจำนวน 2 เที่ยว และในส่วนของวงกบหน้าต่างจะทาสีรองพื้น TOA Undercoat White จากนั้นทาทับหน้าด้วยสี Super Shield Timber Shield เพียงแค่ทาสีจากการออกแบบสีห้องที่ลงตัว ก็ทำให้ห้องสวยงามยิ่งกว่าเดิม
บ้านหลังนี้มีอายุ 40 กว่าปีแล้ว แล้วก็สีเก่าเนี่ยเกิดเราดมเข้าไปนานๆก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรา ก็เลยอยากให้ทีมงานของ TOA มาช่วยทาสีบ้านให้ใหม่ ตอนแรกรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก ไม่คิดว่าตัวเองจะได้รางวัลนี้ค่ะ แต่พอได้ก็รู้สึกว่าเอ้ยโอ้ดีใจแล้วก็พอทาสีมาออกมามันก็เนียบมากเลย รู้สึกว่าสี TOA เนี่ยเม็ดสีจะแน่นแล้วก็ทาออกมาได้เนียน ไม่คิดว่าทาออกมาแล้วห้องจะได้เนียนขนาดนี้ ก่อนหน้านี้ก็คือกังวลเหมือนกันว่ากลิ่นสีจะแรง จริงๆกลิ่นก็ไม่ได้แรงอย่างที่เราคิดอะค่ะ กลิ่นไม่ฉุนมากค่ะ